Welcome to Feedpod.
แอร์กิตติเบียว Feedpod และกิตติเบียวภูมิใจนำเสนอ SAY 2 SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก
ก็สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กับ SAY 2 SEIYUU กัน part ที่2แล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเขาเรียกอะไรท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผมหรือเปล่านะครับผมสำหรับต่างจังหวัดอาจจะแจ่มใสนะครับผมแต่สำหรับเมืองกรุงนะครับผมอาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างนะครับผมก็ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับผมเราพักเรื่องฝุ่นเรื่องใจอะไรไว้ก่อนวันนี้เรามีแขกท่านหนึ่งนะครับผมเขาจะมาขายนักพากย์นะครับผมซึ่งนักพากย์คนนี้บอกได้เลยว่า character ที่เขาพากย์เนี่ย แทบไม่ซ้ำกันเลย จะมาแนวแบบพูดน้อยก็ได้จะมาแนวแบบพูดเยอะก็ได้เรามาอยู่กันกับคุณแซนครับผมสวัสดีครับคุณแซน
สวัสดีครับคุณนิโตะครับสวัสดีครับ
ไหนวันนี้เราจะมาขายนักพากย์ท่านไหนครับผม
จะเป็นใครไปไม่ได้นะครับที่เราจะมาขายในวันนี้ก็ต้องเป็นคุณโคกะอาโออินั่นเองครับ
เรามาทำความรู้จักกับคุณโคกะอาโออิกันสักเล็กน้อยนะฮะอยากจะให้ลองพูดประวัติคร่าวๆของคุณอาโออิสักเล็กน้อยได้ไหมฮะ
ได้ครับผมขอคร่าวๆนะครับขออนุญาตเรียกว่าคุณโคกะซังแล้วกันนะครับคือจริงๆตรงนี้เขามีชื่อเล่นในวงการอย่างเงี้ยว่าแบบอาโอจังหรือว่าโคกะอินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราจะเรียกว่าอาโอจังเรารู้สึกเขินๆยังไงไม่รู้ก็ขอเรียกเป็นโคกะซังแล้วกันนะฮะคุณโคกะซังนะครับก็เกิดวันที่24สิงหาปี1993ปัจจุบันก็อายุ29ปีนะครับเกิดที่
โอ้ อ่า อืม
ซางะที่ญี่ปุ่นนะครับ ในสมัยเด็กๆอ่ะเขาเป็นคนที่ชอบดูการ์ตูนแนวๆแบบพวกการ์แคปเตอร์ซากุระแล้วก็พวก
อืม
แม่มดน้อยโดเรมีแล้วก็น่าจะรู้จักกันนะฮะแล้วก็มีรายการรายการหนึ่งเป็นรายการโปรดของเขาเลยนะครับซึ่งรายการเนี้ยมันชื่อรายการว่าโอกาซังโตอิโชไอ
อืม
รายการเนี้ยมันจะออกแนวเป็นเหมือน Puppet Show ถ้าใครนึกไม่ออกก็อาจจะเป็น ผมนึกชื่อไม่ออกอะไรนะอรุณโบิกฟ้านกกาเบบินของบ้านเราเขาเรียกเรื่องอะไรนะนกขุนทอง
เจ้านก เจ้าขุนทองอะไรพี่ว่าโอ้
ใช่ๆๆมันคือรายการแนวๆนั้นน่ะครับซึ่งตอนเด็กๆอะโคกะซังเขาก็ดูรายการเนี้ยเขาชอบมากแล้วก็เขาแบบว่าเขาอยากจะคุยกับไอ้ตัวตุ๊กตา
ครับผม
Puppet ในนั้นน่ะก็เลยมีความฝันขึ้นมาว่าแบบเฮ้ยอยากเป็น seiyuu จังแบบอยากเป็นนักพากย์อะไรอย่างงี้เพื่อจะได้คุยกับตัวละครพวกนั้นครับนั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่มีความคิดอยากที่จะเป็น seiyuu แล้วช่วงมัธยมเนี่ยโคกะซังเนี่ยเขาเป็นคนขี้อายไม่กล้าแสดงออกแต่ว่ายังมีความอยากเป็น seiyuu อยู่จนผ่านช่วง มัธยม เขาก็เข้าไปเรียนที่โยโยกิแอนิเมชันอะคาเดมี่ที่ฟุกุโอกะครับ แล้วหลังจากเรียนจบตรงนั้นอ่ะ ก็ตั้งแต่ปี 2014 โคกะซังก็ย้ายไปที่โตเกียวครับ แล้วก็เข้าไปที่ Voice Actor Training School ของ81 Produce ครับ โดยเครือ 81 Produce เนี่ยก็มีนักพากย์ในสังกัดที่ดังหลายๆคนเลยยกตัวอย่างเช่นทาคาฮาชิริเอะนะครับ หรือว่าริเอลี่ของเรานั่นแหละ ตัวอย่างงานพากย์ของเขาก็อย่างเช่นพวกเมกุมินในโคโนซุบะ หรือว่าพวก ชื่ออะไรนะ นึกไม่ออกเดี๋ยวกันนะรีซิโร่
รีซี รีซีโร่
เอมิเลียเอมิเลียในรีซิโร่ใช่
อาเอมิเลีย อา อา
นึกไม่ออกเมื่อกี้ โอเค
<chuckles>
เอมิเลียในรีซิโร่ครับ แล้วก็อีกคนนึงที่ยกตัวอย่างก็คือคุณอิกุชิทาคุยะนะครับ ที่พากย์เป็นลอยฟอร์เจอร์พอลอยนั่นเองนะฮะ
โอ
ก็เป็นค่ายที่เรียกว่าปั้นคนดังไว้เยอะพอสมควรเหมือนกัน
้
จนช่วงเมษายนปี 2015 เนี่ย โคกะซังก็เข้าสังกัด 81 Produce ไปแบบเต็มตัวนะครับ แล้วช่วงปี 2014 เนี่ยก็ได้เป็นงานพากย์เสียงครั้งแรกของโคกะซังครับ โดยพากย์เป็นตัวละครจากเกมมือถือเป็นเกมของค่ายเซกาเกมก็ระดับหนึ่งความเก่า ก็ถ้าใครลองอยากลองหาเล่นก็อาจจะลองหากันได้อยู่ฮะ ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่ผลงานครั้งแรกของเขาเป็นการพากย์ตัวละครในเกมเนี่ย ช่วงปี 2015 เดือนกรกฎาคมครับ ก็ได้พากย์เสียงเป็นตัวละครหญิงตัวหนึ่ง เป็นตัวละครสมทบแบบตัวประกอบเลยฮะ ตัวประกอบฉากที่แท้จริงในเรื่อง Roka Brave of the Six Flower ครับ ก็คือเรื่องนั้นก็จะเป็นผลงานการพากย์ครั้งแรกของโคกะซังครับ หลังจากที่ผ่านงานพากย์หลาย ๆ ตัวละครมาเนี่ย บทที่เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตของโคกะซังเลย ก็คงหนีไม่พ้นกับตัวละครคังุยะชิโนมิยะจากคังุยะซามะครับผม
Love is War ใช่ไหม
เป็น ใช่ใช่ครับเป็นบทที่แบบว่าเรียกได้ว่าพลิกชีวิตไปเลยดีกว่า
ครับ
เพราะว่าตอนแรกอะบทที่พากย์ก็จะเป็นแบบตัวละครสมทบ หรือว่าพวกตัวละครรองตัวละครที่ไม่ได้เด่นมาก แต่ว่าบทนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นบทนำแรก ๆ แล้วก็เป็นบทที่เปลี่ยนชีวิตเลย หลาย ๆ คนที่จะรู้จักโคกะซังก็อาจจะรู้จักมาจากตัวคังุยะครับผม
อันนี้นี่รู้จักคุณโคกะได้ยังไงครับผมแบบมี first impression ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อ๋อครั้งแรกที่เรารู้จักโคกะซังนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเรารู้จักในเรื่องคังุยะเนี่ยแหละ
โอ้ครับ
รู้จักจากคุณคังุยะเลยเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบอนิเมะเรื่องนี้มาก ถ้าใครรู้จักนะครับผมเป็นซิมคังุยะตัวพ่อเลยครับ
โอ้
แล้วก็ด้วยความที่เรารักในเรื่องนี้แล้วก็แบบชอบสืบข้อมูลสืบนู่นสืบนี่อะไรที่มันสืบได้ข้อมูล something อะไรพวกเนี้ยเราก็สืบหมดเลย โดยตรงเนี้ยผมก็สืบไปกระทั่งแบบสืบ SEIYUU แล้วเราก็มาเจอกับโคกะซังซึ่งแบบว้าวสุดยอด <laughs> พูดแล้วมันเขินๆยังไงไม่รู้แฮะ
<chuckles> <chuckles> อันนี้นี่คือแบบว่ามีส่วนที่ตรงไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับแบบว่าทั้งแบบเรื่องงานพากย์หรือว่าจะเป็นอะไรอื่นๆอะไรเงี้ยครับมีส่วนไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าที่ชอบก็จะมีการพากย์ได้หลายแนวของเขานะครับก็คือในตัวละครที่เจอมาเนี่ย Kaguya ก็จะเป็นคนเสียงแบบ cool ๆหน่อยๆซึนๆนิดหนึ่งแล้วตัวละคร
อาครับผม
Kaguya เนี่ยก็เป็นตัวละครที่มันมี ซีนที่เรียกว่าเหมือนกับว่าแบ่งบุคลิกเป็น3บุคลิกเลยมันจะมีบุคลิกที่แบบเย็นชาเลยบุคลิกปกติแล้วก็บุคลิกแบบเด็กเบบี๋
อืม อืม
บุคลิกติงต๊องอย่างเงี้ยซึ่งเสียงเขา
อาครับผม
ก็แบ่งไปหลายโทนเลย แล้วนอกจากนี้เนี่ยบทพากย์นอกจากตัวละคร
อืม
Kaguya เนี่ยก็มีบทแปลกๆอีกหลายอย่างอย่างตัวละครจากเรื่อง Tenchi no 3P น้องโซระน้องก็เป็นคนแบบว่าเหมือนคนง่วงนอนตลอดเวลาเสียงเขาก็จะง่วงตลอดเวลาในเรื่องนั้นครับ
ครับผม อา
แล้วส่วนอีก2บทที่คนน่าจะรู้จักกันเยอะก็น่าจะเป็น Paimon ในเกม Genshin Impact ครับ
อืม
ซึ่งตัวละครตัวนี้ได้ชื่อว่าหลายคนรำคาญไอ้เจ้านี่มากความน่ารัก
ครับผม <chuckles> น้องพูดเยอะไปหน่อย
ใช่น้องพูดเยอะน้องพูดเยอะครับพูดเยอะมากแล้วก็เสียงแบบเล็กเล็กน่ารักมากครับแล้วอีกคนหนึ่งที่จะพูดถึงก็คือโคมิซังครับจาก
อา อาคนละแนวเลย
ใช่คนละแนวกับ Kaguya กับ Paimon เลยอันนี้คือมันพูดอยู่ไม่กี่คำครับทั้งเรื่อง
<chuckles> นับครั้งได้
ต้องเรียกว่า เรียกใช่ครับนับครั้งได้เลยแบบว่า คือ Kaguya พูดทั้งตอน1ตอนของ Kaguya น่าจะพอๆกับโคมิพูดทั้งซีซันเลยครับ
<chuckles> ก็แบบ
ใช่ก็พากย์ได้หลายแนวแล้วก็แบบแนวแบบสะอื้นกระซิบอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะก็ชอบ
โอ้โฮ
มากเลยครับ
โอ้เป็นคนที่แบบว่าเขาเรียกอะไรแบบพูดน้อยก็ได้แบบแนวพูดเยอะก็ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับตอนนี้คือ
ใช่ครับ
ได้หลาย character มากเลยนะเออเท่าที่ฟังมาต่อไปครับไหนๆก็พูดถึงตัวละครที่พากย์แล้ว ผลงานสร้างชื่อเนี่ยอย่างที่รู้กันว่าเป็น Kaguya จาก Love is War ใช่ไหม
อะฮะ
อันนี้อยากจะทราบว่าผลงานล่าสุดเนี่ยตอนนี้เขามีผลงานอะไรบ้างไหมครับ
สำหรับผลงานในปัจจุบันตอนนี้นะครับที่มีเรื่อยๆถ้าเป็นในปีนี้เนี่ยก็น่าจะมีตัวละครตัวเอกอีกตัวหนึ่งจากเรื่องSingularity ครับเป็นตัวละครที่ชื่อว่า Noir ก็จะเป็นอนิเมะหุ่นยนต์สู้กันนะครับอนิเมะแบบ Robot Getter Robo อะไรสักอย่างก็เป็นตัวเอกก็รอติดตามได้ครับน่าจะมาในไม่นานนี้แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครสมทบอีกหลายตัว แล้วก็มีตัวละคร แองเจกับจากPrincess Principal ครับใน The Movie ก็รอติดตามได้ แล้วก็มีบทตัวเสริมใน
อืม
Fate Strange Fake ที่ประกาศไปแล้ว
อา
แล้วผลงานล่าสุดตอนนี้อาจจะต้องเป็นคุณ Kaguya เนี่ยแหละครับ เพราะว่า Kaguya ก็มี The Movie ที่เพิ่งจะฉายไปญี่ปุ่นในไม่นานนี้
อืม
แล้วก็หวังว่าในไทยน่าจะมาในอีกไม่ช้านะครับ
อ้อๆใช่ผมเพิ่งนึกได้พูดถึงผลงานเนี่ยผมเนี่ยที่เป็นแฟน Pretty Cure เนี่ยล่าสุดเธอก็ไปพากย์
อ๋อ
Pretty Cure เหมือนกันเออ
อาใช่ๆๆไปพากย์ในอะไรนะ
ใช่ครับ
Hirogaru
Hirogaru ครับผม Sky Precure
ใช่ พากย์เป็นน้องน้องชื่ออะไรนะอีเล่เหรอ
เออผมก็อ่านไม่ถูกเหมือนกัน <chuckles>
<chuckles> เอลลี่ น้องชื่ออะไรอะ
<chuckles> อันนี้ผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน ชื่ออ่านแบบเอออ่านยังไงเนี่ย
อา
<chuckles>
น้องเอลลี่อ่ะเรียกน้องเอลลี่ไปก่อนก็ได้ฮะ
อาก็เป็น character แบบตัวเล็กๆอะไรเหมือน Paimon อะไรงี้ใช่ไหม
ใช่
เออน่าสนใจนะครับก็ลองไปติดตามนะครับนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมมีอะไรอยากจะขายเกี่ยวกับนักพากย์ท่านนี้ให้สำหรับคนที่ยังอาจจะยังไม่รู้จักหรืออาจจะเพิ่งมารับชมไหมครับ
โคกะซังนะครับนอกจากที่พากย์ได้หลายบทบาทพากย์ได้หลายเสียงแล้วนะครับก็มีความสามารถพิเศษด้านอื่นด้วยยกตัวอย่างเช่นการเล่นดนตรีนะครับโดยในเรื่อง Tenshi no 3P เนี่ยตัวละครโซระตัวเนี้ยน้องอ่ะเป็นตัวละครที่อยู่ในวงดนตรีแบบวงดนตรี3ซึ่งน้องอ่ะรับบทเป็นมือกลองแล้วตอนออดิชั่นที่ออดิชั่นนักพากย์เรื่องเนี้ยโคกะซังเนี่ยแบบมุ่งมั่นว่าเอ้ยฉันขอเป็นน้องโซระได้ไหมซึ่งโคกะจังไอ้โคกะซังในชีวิตจริงเนี่ยเขาก็เล่นกลองได้เป็นนักดนตรีด้วยเพราะว่าตอนมัธยมเนี่ยก็มีแบบจัดวงกับเพื่อนแล้วก็จัดงานอีเวนต์อะไรพวกนี้ด้วยก็เล่นดนตรีได้ด้วยครับนอกจากนี้ก็ยังมีความน่ารักเล็กๆอย่างเช่นว่าโคกะซังเนี่ยเขาเป็นคนติดพี่
อืม อา ครับผม โอ้
มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงหลังจากที่โคกะซังเนี่ยย้ายมาที่โตเกียวตอนที่ไปเจอญาติก็แบบหันไปมองหน้าพี่พี่ก็ไม่ค่อยคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็กระโดดเข้าหน้าพี่แล้วก็ไปเที่ยวกัน ทำหน้าสะอื้นอะไรอย่างเงี้ย
กระโดดเข้าหน้าพี่เลยเหรอครับอ๋อ
กระโดดใส่หน้าพี่ไปเที่ยวกันสัญญานะอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นี่เป็นคนขี้อ้อนนะฮะส่วนพี่เขาก็แบบว่าเออกูไม่สน
<chuckles> <laughs>
<laughs> เป็นมุมน่ารักน่ารักแล้วก็เวลาออกพวกรายการหรือว่าพวกโคคูเรดิโอที่เป็นแบบรายการบันทึกแบบพอดแคสต์ของญี่ปุ่นเนี่ยก็มีให้ฟังบ่อยๆแล้วก็จะมีอีกมีมหนึ่งของโคกาซังที่ถ้าใครติดตามเนี่ยก็จะเคยได้ยินกันอย่างเช่นตัวมีมที่บอกว่าปอนสึ
อ้าวเสียงั้น
is my friend ปอนสึเนี่ยมันคือจิกโฉแม็กกี้อะไรอย่างเงี้ยที่เอามาแบบโรยกับข้าวอ่ะให้ข้าวมันมีรสชาติขึ้น
อ๋อครับผม อาครับผม
ไอ้ตัวเนี้ยเรื่องมันมีอยู่ว่าในช่วงที่โคกาซังย้ายมาอยู่ที่โตเกียวเนี่ยเรื่องการเงินมันเริ่มมันเหมือนกับว่าคนเพิ่งย้ายมาเนาะก็แบบเงินมันยังไม่คงตัวกลายเป็นว่าได้กินเป็นแบบข้าวคลุกปอนสึ
อา อ๋อ
บ้านเราก็จะเป็นข้าวคลุกน้ำปลาครับ
คือข้าว อาขนาดนั้นเลยนะครับ <chuckles>
แบบ ใช่ๆคือตอนแรกก็แบบกินข้าวเปล่าๆมันไม่ได้ไงแล้วก็แบบไปค้นพบไอ้ปอนสึเนี่ยแล้วกลายเป็นว่าเหมือนมันกลายเป็นรสชาติแห่งสวรรค์ของโคกาซังณตอนนั้นเลยที่เงินไม่ค่อยจะมีแล้ว
อา โอ้โฮ
นอกจากนั้นเนี่ยโคกาซังก็มีการเนรมิตเมนูของเขาด้วยการใส่ถั่วงอกหรือว่าพวกบาร์บีคิวซอสเข้าไปในปอนสึด้วยเป็นการ
<chuckles>
mix ที่มันสะใจปอนสึ
อือ
is my friend ก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องน่ารักๆที่ได้เห็นแบบในรายการหรือว่าแบบพวกคลิปสั้นที่ลงมีมใน
โอ้โฮ
YouTube เนี่ยเจอบ่อยครับ
น่าสนใจนะครับน่ารักด้วย
ใช่ ใช่น่ารักครับ
เออ จากที่ฟังมาหลายๆอย่างนี่เฮ้ยผมว่าเขาเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะเอออันนี้ผมมีอีกคำถามหนึ่งครับ
ครับผม
ถ้าไม่นับคางูยะ ผมให้เลือก character มาตัวหนึ่งว่าชอบตัวไหนรองจากคางูยะครับ
ถ้าตัวละครที่ชอบรองจากคางูยะผมคงขอยกให้ตัวละคร มุเนนาชิฮิโยริจากเรื่อง Build Divide ครับ
วิรีไวท์
มัน Build Divide ครับผมมันเป็นอนิเมะเกี่ยวกับอนิเมะขายการ์ดอะอารมณ์แบบ
อ๋อ
Cardfight Vanguard หรือว่าพวกยูกิโออะไรอย่างเงี้ยน้องเป็นตัวละคร ที่เรียกได้ว่ามีพัฒนาการที่ก้าวกระโดดแบบช็อกมากคือใน Build Divide เนี่ยมันจะมีอยู่2ภาค ภาคแรกอะน้องจะยังเป็นแบบเล่นการ์ดธรรมดาโทนเสียงเขาจะออกแนวไพมอนที่เข้มขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็แบบยังดูเป็นลูกไล่พระเอกแบบว่าอาจารย์ชิโชชิโช แล้วพอขึ้นภาค2มาเนี่ยที่มีเหตุการณ์ something อะไรสักอย่างเนี่ยทำให้น้องอ่ะต้องพัฒนาตัวเองน้องกลายเป็นคนที่ cool ขึ้นแบบภาคเดียวอ่ะ cool ขึ้นมากเสียงน้องกลายเป็นเสียงโทนคังุยะแล้วอ่ะเป็นโทนคังุยะปกติแล้วตัวละครเขาคือเจ๋งมากคือแบบเทียบกับภาคแรกคือแบบรัศมีจับมากภาค2นี่คือแบบโคตรสุดยอดก็คงต้องยกให้น้องฮิโยริใน
โอ้
Build Divide นะครับเป็นตัวละครที่ชอบที่สุดถ้าเราไม่นับคังุยะครับ
เฮ้ยเรียกได้ว่าแบบ character นี่คือแบบเปลี่ยนเลยใช่ไหมแบบจากภาคแรก
ใช่
ของภาค2 นี่ก็คือแบบ
ภาคแรกเป็นน้องภาค2เป็นลูกพี่
<chuckles> อุ๊ยน่าสนใจครับอาแล้วเธอก็เนี่ยคุณโคกะเนี่ยก็มีผลงานเพลงอยู่บ้างนะครับมีผลงานเพลงไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมครับแบบทั้งแบบ
อืม
OPED หรือจะเป็น Insert Song อะไรเงี้ยครับที่เธอร้องอะครับ
ถ้าชอบที่สุดก็คงจะต้องยกให้ตระกูลคังุยะนั่นแหละครับก็คือปกติอ่ะเพลงคังุยะจะเป็นคนอื่นร้อง OP ก็จะเป็นป๋ามาตินร้อง ED ก็จะเป็น
ครับผม ครับผม
ผู้หญิงหลายๆคนมีแบบฮอก้าหรือ หลายๆคนที่เขาร้องครับโดย
ครับผม
โคกะซังอ่ะเขามีโอกาสไปร้องมันจะเป็นอัลบั้มที่เรียกว่าUltra Base อัลบั้มเนี้ยเขาจะเอา
โอ้
SEIYUU จากในเรื่องมาร้อง ยกตัวอย่างเช่นเพลงDaddy Daddy Do ก็คือเพลงเปิด2ของคังุยะเนี่ยเขาก็จะเอา SEIYUU ที่พากย์อิชิกามิกับ มิโกะมาร้องคู่กัน
อ๋อ
ส่วนเพลงแรกอย่าง Love Dramatic ก็จะได้เป็นโคกะซังกับฟูรุคาวะมาโคโตะก็คือคนที่พากย์เป็นไคโจในเรื่องพากย์เป็นพระเอกอะครับ
โอ้โฮ
จะได้รับบทร้องตรงนั้นแต่ถ้าที่ชอบที่สุดของโคกะซังก็คงเป็น ที่ร้องเดี่ยวเพลงปิดของคังุยะภาคแรก Sentimental Crisis ของอัลบั้ม Ultra Base คือร้องออกมาแบบดีไม่แพ้ต้นฉบับเลยชอบมาก
ครับผม คุณโคกะอยู่ตรงหน้าเนี่ยมีอะไรอยากจะบอกหรืออยากจะถามอะไรไหมครับ
แหม่เขินจังเลยอ่ะ
<chuckles>
ถ้าจะบอกเหรอ
สมมุติ เออ
ก็จะบอกว่าติดตามตลอดนะครับเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับ <chuckles>
<chuckles>
<laughs> โอ้ยเขินจัง
เฮ้ยผมว่าถ้าเป็นแบบคุณโคกะคงแบบได้ยินเขาคงชื่นใจนะครับเฮ้ยเออ
แค่นี้ เฮ้ยพูดไม่ออกคือปกติเราเก็บข้อมูลเวลาเราทำช่องของตัวเองเงี้ยเราก็ทำแบบข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครการ์ตูนเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันอะพอเราต้องมานั่งเก็บข้อมูลคนจริงๆแล้วเรารู้สึกเขินยังไงไม่รู้
<chuckles> อืม อืม
<chuckles> เขินมาก
<chuckles> ไม่เป็นไรครับปกติครับผมก็เป็นเออสองนักพากย์ต้องมีบ้าง <chuckles>
<laughs>
แบบเขาเรียกอะไรใจฟูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
ใจฟูแล้วก็แบบไอ้เต้าแล้วก็แบบอยู่ดีๆก็ล้มไม่เข้าใจ
<chuckles> ฝากผลงานของแบบคุณโคกะหน่อย
ก็สำหรับผลงานของโคกะซังนะครับก็ยังมีเรื่อยๆโคกะซังยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆครับอย่างบทนำที่พลิกชีวิตของเขาอย่างคังุยะเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่าเรามี The Movie เนาะที่ตอนนี้ญี่ปุ่นฉายไปได้สักพักแล้ว แล้วก็อเมริกากำลังจะฉาย เอ้ยไม่สิ ถ้าวันที่เทปนี้ลงก็คงฉายไปแล้วล่ะ ที่ไทยก็หวังว่าในอนาคตจะเอาเข้ามาก็ถ้าเป็น FC โคกะซังก็ไปดูได้นะครับ แล้วก็ติดตามผลงานในอนาคตด้วยนะครับ อย่างตัวคุโรโอกะซึบากิใน Fate Strange ที่จะมาในอนาคต แล้วก็อย่างตัวละครแองเจนะครับใน Princess Principal ตัวละครนำอย่างนัวใน Singularity นะครับ ก็รอติดตามกันได้นะครับ ก็มีผลงานเรื่อยๆ ถ้ารักโคกะซังนะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ แบบผมนั่นเองนะครับ
ครับผมก็นี่สุดท้ายครับคือผมให้เวลา1นาทีครับบอกข้อดีทั้งหมดของคุณโคกะซังมาครับเริ่มครับผม
<laughs> เอาตรงนี้ <laughs> โอเค
<chuckles> เฮ้ย
ก็โคกะซังนะครับ ก็เป็นคนที่พากย์เสียงได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเล็กเสียงใหญ่เสียงเข้มเสียงบางเสียงน่ารักยังไงเขาก็พากย์ได้หมดนะครับ นอกจากนี้ร้องเพลงก็ได้นะครับ ดนตรีก็ดี บทบาทเยอะมากมายครับ แล้วก็มีความมีมเยอะแยะนะครับ ถ้าเราสามารถไปลองดูใน YouTube อย่างเงี้ย โคกะซังก็เป็นคนที่มีมแล้วก็หลุดบ่อยมากในเวลาแบบพวกรายการให้สัมภาษณ์หรือพวกพอดแคสต์นะครับ ก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้ ยกตัวอย่างเช่นโคคูเรดิโอครับ ก็ชอบรายการนี้มากๆนะครับ ถึงแม้จะฟังบางคำไม่ค่อยจะออกก็เถอะครับ แล้วก็ผลงานมากมายที่ให้เลือกติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคางูยะที่น่ารักน่ารัก แล้วก็ขอโทษครับผมโอเองแหละนะครับ แล้วก็ตัวละครไปมอนนะครับ ที่อย่าเพิ่งรำคาญน้องเลยนะครับ น้องก็มาเป็นไกด์ให้เราสุดน่ารักนั่นเอง และคุณโคมิซังที่น่าจะมีภาคต่อเรื่อยๆนะครับ เผื่อใครชอบสาวคูลๆสาวเท่ๆนะครับ ก็สามารถติดตามคุณโคมิได้ ผลงานในอนาคตก็มีให้เลือกสรรอีกมากมายนะครับ ผลงานมีให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวรองตัวเอกตัวหลักตัวประกอบหรือแม้แต่น้องของทันจิโร่ก็พากย์มาแล้วนะครับ ก็ขอหมดเวลาเท่านี้ครับ
ครับผม
<chuckles>
ก็ <chuckles> เดี๋ยวจะให้คุณแซนช่วยฝากช่องนิดหนึ่งนะครับผม
ก็ สำหรับใครที่อยากมาติดตามนะครับ ก็สามารถมาติดตามได้ที่ PON PPK นะครับ ช่องผมเองนะครับ ก็จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะมากมายนะครับ แล้วก็หลักๆเราก็อยากจะเรียกตัวเองว่าช่องคังอุยะนะครับ ก็สามารถตามมาติดตามเราได้นะครับ
อืม
ใครที่รักชอบคังอุยะก็สามารถมาติดตามกันได้ครับ
ครับผมโอ้โฮวันนี้ได้รู้จักคุณโคกะขึ้นมาเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่แบบว่าที่เธอติดพี่หรืออะไรยังไงผมว่าเธอเป็นคนหนึ่งที่น่ารักนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ไปติดตามฝากติดตามผลงานของเธอด้วยนะครับผมสำหรับ SAY2 SEIYUU วันนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณคุณแซนอีกครั้งหนึ่งจริงๆนะครับผม
ครับผม
ที่มาขายนะครับผมถ้ามีโอกาสยังไงก็ครั้งหน้าเผื่อมีคนอื่น
<laughs>
<laughs> เฮ้ยจะมีไหมนะเออ
อา ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
เออนะ
<laughs>
เฮ้ย
ครับผม
นะครับผมก็เดี๋ยวก็มาได้นะครับผม
ได้ครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนขอบคุณผู้อยู่ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนะครับผมวันนี้ผมแอดมินนิโตะจากเพจKritNibyouก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใน วิดีโอตัวต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับ
สวัสดีครับ
กลับมาติดตามฟังรายการ SAY2 SEIYUU ตอนใหม่ทุกวันเสาร์6โมงเย็น และรับฟังย้อนหลังทาง Spotify Anchor.fm Blockdit เพจ Feedpod YouTube ช่อง KritNibyou Website เฟเวอริตและ feedpod.net อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Feedpod และ KritNibyou เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ